ตอนนี้เราหยอดน้ำกรดยางพาราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไป เก็บกิ่งยางเอาไว้ไปก่อฟืนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาดู เอ่อต้นสมอนะคะ ว่ามีลูกหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราจะขับรถซาเล้งไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถไป อืมได้ไปคุยกับบุญ ตะโกนโต๊ะกับบุญนะ มาคุยกัน เราจะซื้อไป แม่บอกไม่บอกว่า
ฮะ โอ้โตโหโต โอ้ไอ้หูมันก็ ไง อ่าของบันไดที่โยงเขาจะมาเฉียดสมอง
อืม
ไม่คิดอะไรที่อีกอย่าง
อ๋อสมาคมบนต้นนะ
อืม ตัวนี้ก็เพื่อของกองก็มันก็
อ๋อสวัสดีครับเราเจอกันนะ
แล้วก็ที่จำได้ไหม
ค่ะทุกคนตอนนี้เรามาเอาฟืนนะคะ นี่ให้แม่เป็นคนตัด <laughs> คนขึ้นรถ แม่ว่าไอเกเป็น อีเต้งบ่
นะอีกอีอะไร
เหรอ นี่เป็นสวนยางนะคะทุกคน ท้ายสวน
ตัดเลยค่ะ
นู่น อันนั้นเป็นทางเข้า นี่เราก็ถ่ายรูปไปนะคะ แล้วแม่ก็ทำงานไป <laughs> ฝั่งนู้นเป็น เป็นสวนยูคานะคะทุกคน สวนยูคาลิปตัส ถ้าช่วงฤดู ฤดูฝนก็จะมีเห็ด เห็ดยูคา เราก็มาเก็บแถวนี้แหละ มาหยอดน้ำกรดยางพาราด้วยนะคะ แล้วก็ เราก็พอเสร็จปุ๊บเราก็เข้าป่ายูคาหาเห็ดเลย นี่ อันนี้ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ นี่เป็นป่ายางนะคะ นี่เราใช้งาน นี่ เราก็ถ่ายรูปไปนะคะ แล้วแม่ก็ทำงานไป <laughs> แม่ลูกกตัญญู เวลาตัดไม้นะคะ คนแก่เขาจะบอกว่า อ่า อย่า อย่าให้มันนอนแล้วเราตัดนะคะ มันจะกระเด็นเข้าตา เขาจะให้ถือ เนี่ยหิ้วประมาณ เอ้ย ถือ ถือแล้วก็ค่อยฟันนะคะ นะแม่นะ
อืม แต่ที่ประทับ
อืม
นอนมัน
ถ้า ถ้าเรา อ่า ให้กิ่งไม้นอนแล้วเราเราฟันนะคะ
ไม่เล็กมันหล่นกัน
กิ่งไม้มันจะกระเด็นเข้าตา ต้องนี่แบบนี้นะคะ เวลาตัดกิ่งไม้ อันนี้คน คน คนแก่นะคะ บอกไว้
สอนไว้
เขาสอนไว้ ข้อดีของการปลูกยางนะคะ เราก็จะได้ฟืนด้วย เป็นกิ่ง กิ่งของยางนะคะ พอถึง อ่า ช่วงหนึ่งเขาก็จะ เนี่ยค่ะ กิ่งเขาจะ ไอ้ช่วง ช่วงข้างล่าง กิ่งก็จะตายแล้วก็เขาก็ กิ่งก็จะตกลงมานะคะ แล้วก็มาทำฟืน ในช่วงนี้ เริ่มหนาวแล้ว นี่แหละ เราก็จะได้ฟืนไปโดยที่เราไม่ต้องตัดไม้ทำลายป่านะคะทุกคน เราไม่ต้องตัดไม้ทำลายป่า เราก็ได้กิ่งไม้ของเราเอง เป็นกิ่งยางที่ร่วงลงมา อันนี้นะคะ กิ่งไม้เยอะเรามีกิ่งไม้ใช้ทั้งปีนะคะ แล้วก็ใช้ทั้งแก๊สแล้วก็ใช้ทั้งกิ่งไม้ในการก่อไฟ ใช้ถ่าน <laughs> ใหญ่เกิน กิ่งใหญ่เกินนั้นเนี่ย มันให้ตัดบ่
อืม
จะให้แป๊ก
อืม เรา เล่น
แม่แม่บอกว่าไม่ต้อง ไม่ต้องช่วยนะคะ มันเสียเวลา <laughs> เดี๋ยวแม่ทำเองเร็วกว่า ฝั่งนู้นนะคะ เขาก็จะมี เอ่อ มีมีวัวนะคะ หลายตัวเลย
ให้น้องคือทำรถนะ
ฮะ นบรั้วบ่
น้อง เรื่องอะไรตัว
อ๋อ
น้อง
ปล่อย ปล่อยแบบปีรั้วนะบ่ มีทั้งสวนยาง มีทั้งอ้อยนะคะ แล้วก็ยูคา วันนี้กิ่งใหญ่ กิ่งใหญ่ก็จะตัดยากค่ะทุกคน อากาศเย็นสบายนะคะ สมัยก่อนนะคะทุกคน กิ่งยางนี่เขาจะเอาไป เอาไปต้มแล้วก็จะเอาใบที่เขาเป็นอะไรเป็น ไม่ใบเขาเรียกอะไรนะที่เอาไปทำดอกไม้อะ ใบยางพาราเนาะ
ไปยางเออเอาไปไปซื้อมาเขา
เอาไปต้ม
ราชยิก
เอาไปหมักไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ต้มป่ะ
กันนะกันนะยาไว้ก็ต้มใส่
ต้มใส่อะไรนะ
ต้มให้มันเปื่อย
ต้มให้มันเปื่อยแล้วมันจะเหลือใยนะ
เออ ไปทำน้อยสวย
แล้วก็เอาไปย้อม เอาไปย้อมสีแล้วก็ทำเป็นดอกไม้นะคะ แต่ก่อน สมัยก่อน
ต้มมันเปื่อยแล้ว นี่ก็
อ๋อฟอกเนาะ
ล้าง
ใบยางพาราเนี่ยค่ะ ใยเขาจะสวย เขาก็ไปไปต้มแล้วก็ไปฟอกให้มันขาวแม่เขาใช้อะไรฟอก
ก็ดัง
ด่างบ่
แต่ตุ้มให้ใส่ให้เตอร์บ่วะ
แม่ไปจัดตรงนั้นบ่อ่ะ
เออ อยากกิน ไม่เยอะหรอก
<laughs> มาติดแล้ว แล้วค่ะนะคะ เอาแม่ไป
เออ
อันนี้เหรอ
นี่ พอพี่เนี่ยไหน แน่
โอ้ อันนี้แม่เก็บไว้ โอ้ เกือบล้ม เกือบล้มนะทุกคน
ได้ได้ได้แอบเอาตัด
ฮะ
ใจขม้อวะต้อง
โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บสมอกันนะทุกคน
เดี๋ยวดูมันอยู่มัน
ไปดูก่อนว่ามันยังมีหรือเปล่า นี่ค่ะ แต่ก่อนแถวนี้นะคะมันจะมีเห็ด ฤดูฝน นี่เราต้องใส่บูทมาด้วย เพราะเดี๋ยวมีโอ้ ลูกเต็มเลยทุกคน เดี๋ยวให้ดู นี่ นี่เป็นสมอนะคะทุกคน นี่อยู่ใต้ต้น มีกระเป๋าโดเรมอนมา นี่ค่ะทุกคน อ๋อ วันนี้ วันนี้เรามาหยอดน้ำกรดยางพารานะคะ แล้วก็หาเก็บ พอเสร็จปุ๊บเราก็เก็บกิ่ง กิ่งยางนะคะ เก็บกิ่งยางเพื่อที่จะเอาไปทำฟืน แล้วก็อันนี้ มีลูกสมอนะคะ มีต้นสมออยู่ใกล้ๆ แล้วก็มาเก็บเอาไว้ไปกินที่ทำงานนะคะ เยอะเลย เดี๋ยวนะ เราจะหมุนกล้องนิดนึง นะทุกคน เยอะอยู่นะ เดี๋ยว กระเป๋าโดเรมอนเรา เราจะชิมดูนะคะ ชิมก่อน อืม กรอบอร่อยนะคะทุกคน ฝาดฝาดนิดนึง แต่จะกรอบ เม็ดใหญ่แล้วว่ากรอบ เดี๋ยวเรามาหาเก็บ เยอะเลย เดี๋ยวเราจะไปฝากเพื่อนที่ทำงานด้วยนะคะ เวลาเข้าป่าเราก็ต้องเนี่ยนะคะ มีกระเป๋าด้วย เผื่อได้ของป่ากลับบ้าน กรอบไหม กรอบได้ อืม กรอบ จะเก็บไปฝากเพื่อนที่ทำงานด้วยนะคะทุกคน เยอะแยะเลย นี่ เดี๋ยวไปกินบ้านญาติด้วย ก่อนกลับไปทำงานนะคะ
แต่พุ่งมั้ง
ฮะ
แต่พุ่ง
ไหน
เด็กมังตาชัยนะ
ไหนกระเป๋า อืม เดี๋ยวไปฝากเพื่อนที่ทำงานด้วย กรอบมากเลยนะคะทุกคน นี่ ต้นใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดูต้น นี่ นี่นะคะ นี่คือต้นสมอนะคะ ลูกเขาไม่ใหญ่มากแต่ว่า กรอบรสชาติใช้ได้เลย โอ้ลูกเต็มเลย เอาไปฝากเพื่อนที่ทำงานนะคะ กระเป๋า โอ๊ยตกใจเมื่อกี้ นึกว่าโทรศัพท์หายค่ะ แต่ว่าเราถ่ายทอดสดอยู่ <laughs> โทรศัพท์หายจากกระเป๋านะคะทุกคน <laughs> ลืมว่าเราถ่ายทอดสดอยู่
พากันไปทอดไว้อย่าไปทอดนะ
อืม น่าจะเพิ่งแบบ เอกเอกเริ่มแก่นะแม่เนาะ แล้วก็ร่วง ลูกเต็มเลย กินกับปลาปลาจ่อมนะแม่ ปลาจ่อม กระเป๋าโดเรมอนเรา เราเอาแค่เต็มกระเป๋าก็พอ เดี๋ยวไปฝากเพื่อนที่ทำงานด้วยนะคะ
มาทุ่งเจ้าบ้าง
ฮะเกิดเองบ่
ฮะ
เกิดเองบ่หนึ่งนะ
หนาทุ่ง
เออ
เรามองไปทุ่งก็
กระเป๋า ไหนไม่มีถุง
ก็
แทบคลาน เราคลานเก็บเลยนะทุกคน เรา เดี๋ยวนะ มากับแม่ พ่อกรีดยางกลางคืน แม่ก็มาหยอดน้ำกรด ช่วงเช้า วันหยุดเราก็มาช่วย เยอะเลยนะคะ ดูกระเป๋า <laughs> วันนี้เรากินข้าวแต่เช้านะคะ เรากินข้าวมาแล้วเราก็เลย ไม่หิวเท่าไหร่ ตรงตรงสวนยางก็จะมี ผักเสม็ดด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บผักเสม็ดด้วย ไว้ไปฝาก เพื่อนฝากญาตินะคะ อืม
มานั่งเอาไหม
ฮะ
เป็น
บอก อันนี้มันกรอบเนาะ
ก็ไปตั้งกันตั้ง
อืม แม่บอกแม่บอกต้นตรงนู้นไม่ค่อยอร่อยนะคะต้นนี้อร่อยแล้ว ต้นนี้อร่อยแล้วเราก็เก็บลูก ต้นสมอก็ แล้วแต่นะคะว่าต้นไหนมันจะอร่อยไม่อร่อย นี่ บางต้นมันก็จะฝาดมากเกินไป แดดแดดแดด เดี๋ยวดู อันนี้มีเดี๋ยวนะ นี่มีหนอนหรือเปล่า อันนี้ นี่ จริงจะหลุดแล้ว นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดู เต็มกระเป๋าโดเรมอนเราแล้ว นี่ค่ะ เต็มกระเป๋าเลย <laughs> มาวันนี้คุ้ม เหนื่อยเหมือนกันนะ ต้นหญ้า เดี๋ยวเราจะไปฝากเพื่อนที่ทำงาน ด้วย ฮะ
เต็มให้เขากำลังไป
กรอบๆนะแม่ เป็นยานะคะ โอ้ย เริ่มเหนื่อยแล้ว เหี่ยวๆมันจะอร่อยนะคะนี่ เต็มแล้ว เต็มกระเป๋าแล้วนะ เต็มกระเป๋าแล้ว <laughs> คุณณัฐวรา อยู่ที่ไหนคะเนี่ย ต้นนี้แซ่บมาก ปีใหม่มันน่าจะหมดนะแม่เนาะ
นี่ไม่ก็เออ
ปีใหม่น่าจะหมดแล้ว
เดี๋ยว
น่าจะ หมดต้นแล้วแหละปีใหม่เพราะว่า
กินเออ
เริ่มร่วงฮะ
เรือเนอะเฮ้ยไปอะไรอยู่
ต้นใหญ่เนาะ เดินไปเดินมาก็ได้อีก มันเยอะนะทุกคนใบไม้มันเยอะ นี่ โอ้โทรศัพท์เข้าเดี๋ยวนะแป๊บนึง บอก นะ
ไปแล้วนะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว